ร้านค้าโคราชจัดเต็มจำหน่ายชุดเทศกาลฮาโลวีนพร้อมต้อนรับลูกค้ากลุ่มนักเรียนใส่ฉลองวันปล่อยผีในช่วงเปิดเทอม บรรยากาศก่อนเทศกาลวันฮาโลวีนบรรดาร้านขายเสื้อผ้าตามเทศกาลต่างๆบริเวณถนนตรอกจันทร์อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับก็ได้ต่างพากันนำชุดเทศกาลวันฮาโลวีนมาวางขายกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะที่ร้านน้องบีบีทางร้านนั้นนะครับได้นำชุดวันฮาโลวีนมาแขวนไว้ทั่วทั้งร้านเลยโดยมีทั้งชุดเด็กและก็ชุดผู้ใหญ่ซึ่งปีนี้เน้นไปที่ชุดฟักทองสีส้มเนื่องจากเป็นเทรนด์ยอดนิยมของเทศกาลวันฮาโลวีนทุกๆปีครับ โดยนางชวีวรรณชกาศวชิราเจ้าของร้านน้องบีบีได้เปิดเผยว่าสำหรับเทศกาลวันฮาโลวีนปีนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมทางร้านก็ได้สั่งชุดเทศกาลวันฮาโลวีนแบบจัดเต็มมาวางจำหน่ายนะครับเพื่อต้อนรับเทศกาลวันฮาโลวีนซึ่งจะมีกลุ่มลูกค้าหลักเป็นนักเรียนเพราะว่าช่วงนี้หลายโรงเรียนนั้นก็เริ่มเปิดภาคเรียนกันแล้วโดยโรงเรียนต่างๆนั้นก็มักจะมีการจัดกิจกรรมวันฮาโลวีนให้เด็กๆและครอบครัวได้ร่วมกันทำกิจกรรม ดังนั้นทางร้านจึงได้เน้นไปที่ชุดของเด็กซึ่งมีหลากหลายนะครับได้แก่ชุดฟักทองโจรสลัดหน้าผีแม่มดโครงกระดูกและก็ชุดค้างคาวเป็นต้นโดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยถึงสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่วนชุดผู้ใหญ่จะนิยมเป็นหมวกผ้าคลุมไหล่แล้วก็ชุดเดรสซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ราคา สามร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยเก้าสิบ บาทโดยตอนนี้นะครับก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อไปบ้างแล้วคาดว่าลูกค้าจะมากันมากในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับซึ่งก็เป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนถึงวันฮาโลวีนนะครับลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง หก สอง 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 ห้า ครับ